ลูตันลูตันเหรอ กูจะกระแทกกูจะทะลวงให้รูระเบิดเลย อืม พี่ถามจริงๆนะลิเวอร์พูลนะครับ พวกน้องๆหนูๆเนี่ย เล่นกันยังไงครับ ชนะลูตันไม่ได้ พี่ถามจริง งานง่ายงานหมูแบบนี้ตบไม่ได้กันหรอครับ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พี่จะสอนให้ดูนะครับว่าการตบลูตัน ทาวน์เนี่ยเขาทำกันยังไง หรือมีวิธีการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเด็กผี เดี๋ยวแมนยูจะโชว์จะทำให้ดูครับ คิดซะว่าเป็นการสอนแล้วกัน เดี๋ยวเองจะต้องเจอลูตันนัดที่สองเนี่ยนะครับในฤดูกาลนี้ยังเหลืออีกแมตช์หนึ่งเนี่ยเองดูนัดที่พี่เล่นไว้นะ และจำไว้ให้ขึ้นใจจำทั้งหมดนะ วิธีการเล่นแผนการเล่นการจัดตัวอ่าแท็กตรงแท็กติกดูไว้นะครับวิธีการตบลูตันมันทำยังไง ดูได้เลยจากเกมนี้ วันนี้ที่พี่เจอกับลูตัน เดี๋ยวพี่ตบโชว์ให้เองดูเอง ไอ้พวกน้องๆหนูๆนะ ดูไว้นะ อืม ส่วนสามแต้มในวันนี้นะครับ แม่งของพวกพี่เข้าใจป่ะพี่ไม่เล่นแล้ว พี่ไม่คอนเทนต์แล้วครับ ตอนนี้เอาจริงแล้ว พี่เอายับด้วยนะครับ ไม่ได้เอาธรรมดาด้วยนะ เอาให้รูระเบิดเลยสามแต้มเนี่ย แม่งของพวกกูกูจะเอาสอนบอลโชว์น้องๆหนูๆลิเวอร์พูลไปเลยสามแต้มเนี่ยลูตันมาเยือนเนี่ยเอาง่ายๆนะ แบกนะครับสามแต้มเนี่ยมาประเคนให้พวกพี่เนี่ยนะถึงรังโอลด์แทฟฟอร์ดเลยนะครับอยู่ต่อหน้าปีศาจหาซาตานนรกเวจีเนี่ยมอบหมดอ่ะบอกเลยพี่จะขย่มพี่จะเขย่าพี่จะเอาให้เละไปเลย และไม่ต้องถามพี่นะ ว่าชนะหรือเปล่า ให้ดูอย่างเดียวครับว่าแมนยูวันนี้จะยิงกี่ลูกครับ มีแค่นั้นนั่งนับเอายิงน้อยหรือยิงมาก หรือถ้ายิงมากจะยิงเท่าไหร่เนี่ยนั่งนับเอานะครับผมจริงๆอ่ะนะครับในสนามเนี่ยไม่ต้องเป็นภาพมุมวายก็ได้นะ ไม่ต้องแบบเห็นนักเตะเล่นก็ได้นะ เอากล้องเนี่ยนะครับไปจับตรงตะข่ายหลังโกของลูตันนะครับว่าเวลาบอลมันกระแทกตะข่ายว่าเสียงเนี่ยมันดังยังไงนะครับอาจจะซวบหรืออาจจะโบ๊ะแต่ดูทรงแล้วเจอลูตันแบบนี้นะ น่าจะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะว่ะ และคิดสภาพดูนะแมนยูแม่งเก็บกดด้วยครับ เพราะอะไร เพราะเกมกลางสัปดาห์เนี่ยแพ้ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไปแบบไม่น่าแพ้ฮะโดนใบดงใบแดง เกมนี้เก็บกดพี่ว่าน่าจะระเบิดครับ ระเบิดรู้กูไม่สนใจหรอกนะฮะ นักตรงนักเตะนี่แม่งอั้นด้วย มันพร้อมจะระบาย มันพร้อมจะระเบิดลูตันในวันนี้โชว์ให้น้องๆหนูๆมันดูกันด้วยนะครับว่าตบลูตันเนี่ยมันทำกันยังไงนะฮะดูไว้เยอะๆนะพี่เตะช่วงเวลาสี่ทุ่มมากันให้พร้อม มากันให้เพียง มาติดขอบสนามโอลด์แทฟฟอร์ดกันให้เยอะๆนะนอนๆหนูๆพี่จะได้ตบโชว์ให้ดูกันไปเลยทีเดียวทั้งหมด เอาให้เห็นเอาให้ดู เอาให้รู้ไปเลย ว่าตบลูตันเนี่ยชนะแบบนี้จะชนะมันทำยังไงจะชนะแบบไหนดูไว้ซะเก็บไว้ศึกษานะเว้ยเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูจัดไป